สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เข้าสวนตอนหนึ่งทุ่ม <laughs> เปิดไก่ให้ออกไปข้างนอกหลายวันแล้วไม่ได้ออก ดูฟักทอง ดูเอาเพื่อนๆ จริงๆไม่ได้อยากไม่ได้ไม่ได้ปล่อยให้เขาเกิดนะ มันมาเกิดทีหลัง มันมันจะแก่ทันหรือเปล่าแค่นั้นเองเนี่ย ดูดิเยอะมากฟักทอง ไอ้ที่ปลูกนะไม่ได้เยอะเท่านี้หรอก <laughs> ไอ้ที่มันเกิดแรกๆนะเพื่อนๆขุดทิ้งหมดเลยเพราะเราขุดเอาปุ๋ยแถวนี้เนาะ ก็เลยขุด ทีนี้เลิกขุดปุ๋ยก็ปล่อยดูดิ ไม่รู้ว่าจะแก่ทันหรือเปล่า ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพื่อนๆอืออยากเขาอยากขึ้นมากเลยตรงนี้ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยแล้วก็ปล่อย ไปเก็บไข่ เราจะไปถอนหญ้าตรงสตรอเบอรี่หน่อย ไข่ไม่สะอาดเลยวันนี้สี่วัน สี่สองหนึ่งสองสาม หายไปฟองหนึ่ง หรือว่ามันแตกน่าจะแตกละมั้งเห็นไหมสกปรกนี่น่าจะแตกไปฟองหนึ่ง อากาศก็เริ่มหนาวอีกแล้วเพื่อนๆเลย ลมเย็นเหมือนเดือน เหมือนเดือนพฤศจิกาบ้านเราเลยลมเย็น ตอนนี้ ตอนนี้ยี่สิบองศานะคะตอนนี้ นี่ยายจะทำความสะอาดแถวนี้จะได้เอาปุ๋ยมาใส่สตรอเบอรี่ที่ยายปลูกใหม่ ดูผักบุ้งเพื่อนๆดู อยากกินหมูกระทะอีกแล้ว เดี๋ยวถอนผักชีออกเอาเมล็ดนี่ นู่นอันนู้นก็กำลังออกดอกใหม่อีกแล้ว เมล็ดก็เยอะแยะปลูกไม่หมดหรอก ไปเอาครุมาใส่หญ้าไปให้กระต่ายก่อน นี่ มันจะมีเมล็ดหรือเปล่านี่หลังจากที่ดูมันสู้ชีวิตมากเลยหลังจากที่แมลงไปมันก็ออกดอกมาใหม่มีเมล็ดใหม่ดูดิ เรดิช ไม่รู้มันจะมีเมล็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็มีอยู่นะนี่ สู้ชีวิตมากเลย มะเขือยายก็ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆหนาวมาอีกแล้ว มันก็มีติดลูกอยู่นะ บางอันก็ติดบางอันก็ร่วงติดมั่งร่วงมั่ง ขอให้มันติดมั่งเถอะ มันหนาวมาอีกแล้วอากาศอะไรก็ไม่รู้ปีนี้ ยายจะขุดเอาปุ๋ยไปใส่ ไปใส่แตงกวาหน่อยแตงกวาใหม่ <laughs> แป๊บเดียวเองเนี่ย อันนี้เป็นขี้กระต่ายนะที่แฟนยายเอาออกออกมาทิ้ง ฝนตกมาเปียกๆแป๊บเดียวเอง นะ ยายจะเอาไปใส่ไอ้ แตงกวา โอ้ยเพื่อนๆ ดู ลมแรงใบกล้วยแตกหมดเลย นี่ ว้ายดูนี่ เมื่อวานยังดีๆอยู่เลย ดูดิอันนี้มาใหม่ยังแตกเลยอ่ะ ว้าย อุตส่าห์ว่าจะ <laughs> กำลังทำใจว่าจะตัดทำห่อหมกดีไหมเนาะ โอ้ยเพื่อนๆตัดไหมอ่ะดูดิมันแตกอ่ะ ตัดเลยฉีกเอา เอายังไงดี เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูป ถามถามเพื่อนๆ เอฟ ซี ก่อน คืนนี้ ถามแล้วพรุ่งนี้ตัด เนาะ เออ ก่อนนะถ่ายรูปก่อนดูดิมันแตกเนี่ย จะตัดก็เสียดายเพื่อนๆถ้ามันมีเยอะก็ไม่เป็นไรเนาะคือ <laughs> กลัวมันกลัวมันตาย นี่แตงกวาพวกนี้ เดี๋ยวจะเอามาปุ๋ยมาใส่อีก เผื่อมันได้กินอีก เผื่อมันได้กินอีก เดี๋ยวปุ๋ยใส่ก่อน แขนงมันดูดิ ละ ปีนี้ไม่ดกแต่ก็กินไม่ทันอยู่ดี ยายปลูกแค่นิดเดียวนะไม่ปลูกเยอะ เดี๋ยวจะเอาพันธุ์ไว้สัก เอาเอาไว้ทำพันธุ์ เอ้านี่อีก อันหนึ่งนี่นะ วันก่อนเก็บตรงนี้ ปลูกแค่พอได้กินเนี่ยดูมะเขือเนี่ย พอมันสวยๆมันก็เหี่ยวแบบนี้อันนี้ก็ไม่ได้ใส่กระถางอันนี้ เป็นอะไร นี่ได้แล้วพันธุ์มะระขี้นก ใหญ่เบอเอฟเลยนี่ อันนี้ พันธุ์สีเขียวได้ไปแล้ว เมล็ด อยู่คนเดียวเนาะเพื่อนแค่นี้ก็ กินจนเบื่อและ ตอนแรกนึกว่าจะไม่โตแม่ปวดเดี๋ยวนี้ดูดิ มะระนะคะมะระ อันนี้ปีนี้ยังไม่เห็นมีลูกเลยเพื่อนๆจะได้พันบ่นี่ ตัดกินยอดให้หมดเลย อ้าว บ่นอยู่ว่าไม่มีลูกนี่ไง <laughs> เล็กๆยังไม่โตเลย เห็นแต่ดอกตัวผู้ ช่างเถอะเอาไว้สักลูกสองลูกก็พอแล้วถ้ามันมีนะ แต่อ่อนๆมันก็จะมันอ่อนๆมันก็ออกลูกนะ อย่าเก็บไว้อ่อนๆปีที่แล้วมันก็ออกลูกเอ้ยมันมันงอกมันงอก ถั่วนี่ถ่ายให้ดูแล้วเนาะถ่ายให้ดูอย่างดูได้ตำกินตำแค่ครั้งเดียวเอง ไปไวมากเลย ไปไวเหมือนโกหกเลยแต่นี่ถั่วนี่มันแต่ว่ามันก็เหมือนเหมือนกันดูสิเนี่ย มันมีแค่เนี้ยมันมีแค่เนี้ยเนี่ย ใบไม่มีแล้วดู แต่มันโตไวนะเหมือนกันนะเนี่ย ยายจะเก็บไว้ทำทำยายชิมดูแล้วก็โอเคอยู่แต่ว่าดูปลูกมันจะคุ้มหรือเปล่าเนี่ยต้นเดียวดู ใบไม่มี แต่มันโตไวนะเก็บไว้ เอาเมล็ดมันทำพันธุ์ปีหน้าหน่อยหนึ่ง ดูยายเก็บกินไปแล้ว เก็บชิมดูว่าเออมันพอทำพันธุ์ไหมเงี้ย แต่อันนี้หืมว่าจะไม่ปลูกแต่ถั่วอื่นปลูกก็ไม่ได้เนาะเนี่ยดู แป๊บเดียวเองดูนี่มันไปหมดละ ได้กินตำแค่ทีเดียวเอง อืมไอ้ต้นใหญ่ๆเหมือนในบ้านผักกันเนี่ย ไปละ อากาศมันหนาวมาก ตอนนี้ยี่สิบองศา ดูดิ ไปหมดละ อืมพริกสุดยอดเลยพริกมันเป็นสุดยอดของพริก อยากกินน้ำพริกขี้ไก่แล้วโอ้ย พริกนะนะ ลูกที่ไร อุ้ยดูอันนี้อันนี้พริกอะไรเนี่ย เดินทำโน่นทำนี่โอ้ยจะหมดเวลาแล้วเนี่ย มะเขือเทศเดี๋ยวได้รดน้ำอีกแล้วเนี่ยมันแห้งๆแล้ว ถอนเสร็จแล้วจะเอา ปุ๋ยมาใส่ หน้าหนาวเขาก็ไม่เจริญเติบโตแล้วหน้าหนาวเขาหยุดพัก หนาวไม่หนาวก็ดูดิพี่มือ <laughs> อากาศบ้าบอเนาะ อากาศบ้าบอคอแตก พี่เมินมาเอา อาหารเข้าบ้านแล้ว แสดงว่าเย็นแล้ว จะสองทุ่มแล้วมั้ง นี่ได้แค่เนี้ยสองทุ่มแล้วเพื่อนๆ แล้วค่อยมาทำวันหลังต่อ วันหลังเดี๋ยวค่อยมา เก็บเอาเมล็ดผักชีเอาเมล็ดสลัด ทำต่อแล้วค่อยเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ ได้ อาหารไปให้กระต่ายให้ไก่ละ มาทีนี้ยายจะรด น้ำ มะเขือเทศก่อน เห็นมันเหี่ยวเหี่ยว แล้งหมดละ แห้ง พี่เหมือนกลับบ้านบอกให้เปิดน้ำให้หน่อย สองทุ่มครึ่งแล้วเพื่อนๆโอ้หนาวไปเข้าบ้านนี่มะเขือเทศยังไม่ได้เก็บเลย โอ้หนาว